เย็บประกอบไหล่ทั้งสองข้าง จับด้านถูกกับด้านถูกของชิ้นหน้าชิ้นหลังให้เขาประกบชนกัน เราจะเริ่มโพ้งจาก ปลายไหล่นะคะ อันนี้ปลายไหล่นะคะ อันนี้ด้านข้างคอ เวลาโพ้งเราจะให้ชิ้นหน้าอยู่ด้านบน ชิ้นนี้คือคอเสื้อที่เป็นคอวีของเราคอเขาจะลึกๆ อันนี้คือชิ้นหน้าเราให้เขาอยู่ด้านบน ต่อมาโพ้งต่อเนื่องเลยนะคะ ฝั่งนี้ จับข้างคอให้เขาเท่ากัน ยกตีนผีรอ แล้วเราก็โพ้ง แล้วมาจับปลายก่อนนะคะ ปลายให้เขาเท่ากัน นี่คอเสื้อของเรานะคะ เราก็พับ จับพับเขาให้ด้านถูกอยู่ด้านใน ให้ด้านถูกอยู่ด้านในประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับครึ่งหนึ่ง อันนี้มี2ชิ้นนะคะ พับครึ่งหนึ่ง พับครึ่งหนึ่ง แบบนี้ แล้วเราจะตัด วัดจากจุดนี้ลงมาที่3กระเบียด 3กระเบียด แล้วก็ตัดลงไป ซึ่งให้ห่างจากริมตรงนี้เข้ามาที่1กระเบียดนะคะ ตัดมาเลย ให้เขาเป็นแบบนี้ มันก็จะมีพื้นที่เหลือตรงนี้นิดนึง มากางออกมา เราจะไปเย็บจุดนี้นะคะ เย็บ พี่รีไปเย็บมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับตัวนี้มา แบบนี้ แต่เนื่องจากว่าพี่รีใช้สี ที่มัน ต่างจากสีของตัวนี้นะคะ บางทีมันก็แบบอาจจะดูไม่ค่อยสวยเนาะ เราพับมาแบบนี้ ตัดเล็มเล็กน้อยนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เอาตัวเสื้อมา วางรอยต่อนะคะ รอยต่อให้เขาอยู่ตรงเส้นกลางพอดีนะคะ กลางหน้า ถ้าวางเบี้ยวเย็บออกมาจะเบี้ยว กลัดเข็มหมุดไว้ก่อน ทีนี้เรามาพับที่กลางหลัง กลางหลังของเราของตัวคอเสื้อนะคะ เราต้องพับแบ่งครึ่งแล้วตัดคลิป ตัวนี้คือกลางหลัง กลางหลังของคอเสื้อ นะคะเราก็พับเหมือนกันนะคะ พับครึ่งในแนวยาวนะ พับครึ่งไล่มา อันนี้คือกลางหลัง แล้วก็ให้เขาอยู่ตรงกับกลางหลังของตัวชิ้นเสื้อชิ้นหลัง กลัดเข็มหมุดไว้ กลัดเข็มหมุดไว้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเย็บ โดยการโค้งนะคะ ช่วงนี้เลย กลางหน้า เราจะเย็บมาแบบนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้เอาออกแล้วนะ คอเสื้อของเราเนื่องจากว่าชิ้นตัวคอของเขาจะสั้นกว่ารอบคอตัวนี้ เราก็จะดึงเล็กน้อยนะคะ ดึงให้เขาเสมอกัน ดึงให้เขาเสมอกัน ตะเข็บไหล่ล้มมาทางชิ้นหลัง พอถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ให้เราโพ้งตัดออกมาเลย แล้วก็เราก็ตัด เราก็จะได้แบบนี้นะคะ คอเสื้อของเราได้แล้วนะคะ ต่อมาในส่วนของคอหลัง ถ้าเราเห็นด้ายโพ้งแบบนี้มันดูไม่ค่อยเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราจะดามคอหลังด้วยผ้าชนิดเดียวกันเลย ตัวนี้ตัดมากว้าง 1.5 นิ้วหรือ 1 นิ้วครึ่ง ส่วนความยาวให้เขายาวกว่าคอหลังของเราจนถึงไหล่เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกินเราค่อยตัดออก มาที่คอหลังก่อนนะ เราต้องเปิดไปด้านใน คอหลัง อันนี้คือคอหลังของเรา ให้เราพับเข้ามาครึ่งนิ้ว แล้วเราก็พับ อันนี้คือด้านในนะคะ พับเข้ามาหาด้านในครึ่งนิ้ว แล้วเราก็พับ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาตัวนี้ไปวางทับช่วงไหล่ แต่วางทับในตำแหน่งคอเสื้อนะคะ ช่วงไหล่ วางทับเข้าไป แล้วเราก็จับแค่ตัวคอเสื้อ ยกตีนผีนะคะ เราจะโพ้ง นี้เราก็พับ เวลาโพ้งโพ้งให้ชิดกับด้ายโพ้งเก่าเลยนะคะ ให้ชิด อันนี้ก็พับ อันนี้คือไหล่อีกข้างหนึ่ง เราจะมาโพ้งถึงตำแหน่งนี้ พับ อันนี้พี่รีตัดมาเกินนะคะ ตัดมายาวเกิน เดี๋ยวเราเล็มออก ใกล้มาถึงจุดไหล่แล้วนะคะ ให้เราตัดผ้าตัวนี้เลยจุดไหล่มาครึ่งนิ้ว เลยจุดไหล่มาครึ่งนิ้วค่ะ มอง เอาลืมนะคะ เราต้องพับมาก่อน แล้วก็พับเข้าไปครึ่งนิ้ว พับเข้าไปครึ่งนิ้ว แล้วเราก็โพ้ง พับแล้วนะคะ เวลาโพ้งเพื่อที่จะดึงออก พี่รีจะโพ้งให้เขาแบบเลยมาก่อนนะ โพ้งมาเลยแบบเนี้ย เวลาเอาออกให้เราดึงออกแบบนี้นะคะ ปัดออกแล้วเราค่อยเหยียบ ด้ายโพ้งของเรามันจะได้แบบเหมือนต่อเนื่องไปนะคะ ลองฝึกแบบนี้ดูนะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาพับดามคอหลังตรงนี้ นี่นะ พับลงมา แล้วเราก็เย็บ เริ่มเย็บช่วงไหล่นะคะ รอยต่อของไหล่ เย็บย้ำ เวลาเย็บปิดดามคอหลังนะคะ เราดึงผ้าตัวนี้ลงด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาเย็บริมข้างนะคะ เย็บริม เย็บริม